สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Mister Phoops Channel นะครับ ผมภูผานะครับ ผมจบจาก University of Cambridge สาขา Engineering นะครับ ผมพัฒนาตัวเองจากคนไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ สอบ IELTS จนกระทั่งได้ แปด นะครับ สอบ IELTS มา สิบสี่ ครั้งนะครับ เพราะไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะ ยังไม่เก่งเหมือนเดิม แต่ด้วยวิชามารต่างๆ เคล็ดลับมากมายที่ผมจะสอนคุณ สอนพวกมึงใน IELTS Course ของผมนะครับ skill ละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น add line ทักมาเลยลิงก์ใน description นั่นเด้อ มาวันนี้ผมจะมาพูดอยู่ใน topic เรื่องของโลกแห่งความจริงที่กูน่าจะรู้ที่ควรจะรู้ที่ต้องรู้ก่อนเรียนจบนะครับ ถ้าผมรู้เร็วกว่านี้ ผมคงจะเก่งกว่านี้แล้ว โอเคนะทุกคน โอเค เพราะฉะนั้นถ้าพวกมึงยังเรียนไม่จบ ไม่ว่าจะอยู่มหาลัยอยู่มัธยมอยู่ประถม <laughs> โอเค ก็เป็นประโยชน์มากๆ คลิปนี้อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับ แต่ถ้าพวกมึงเรียนจบแล้ว เริ่มทำงานแก่แล้วฮะก็ปิดคลิปไปเลยนะ แต่ถ้าพวกมึงมีมีลูกก็ส่งไปให้พวกมึงลูกพวกมึงดูด้วยครับ <coughs> โอเค มา วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดเรื่องของโลกแห่งความจริงที่ควรจะรู้ก่อนเรียนจบนะครับหนึ่งเลย ผมมีอยู่สี่อย่างนะหนึ่งงานหายากนะครับ งานหาไม่ได้หาง่ายๆ งานหายากโคตรยากนะครับ ไม่ว่าเราจะจบสูงส่งแค่ไหน ผมจบจากเคมบริดจ์ถูกไหมไม่ว่าพวกมึงจะจบจากอะไรจุฬาธรรมศาสตร์นะครับ งานหายากนะครับ ถ้าพวกมึงเรียนจบแล้ว แล้วเริ่มทำงานเลยถือว่าเก่งนะครับ งานหายากมากๆนะครับ เราต้อง interview อ่ะสามสี่เที่ยว บางบางทีเนี่ยห้าหกเที่ยวเจ็ดแปดเที่ยวก็มีนะครับผม งานหาไม่ง่ายนะ แล้วงานดีๆหาไม่ง่ายนะครับผม เอาใหม่เอาใหม่งานหาไม่ง่ายนะครับ แล้วมีวิธียังไงนะที่จะทำให้เราหางานง่ายขึ้น อันนี้สำคัญมากที่ผมเนี่ยไม่รู้แล้วผมควรจะรู้ตั้งแต่ก่อนเรียนจบแล้ว คือเรื่องของการทำ internship นะครับ เรื่องของการทำ internship ไปฝึกงานเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ แล้วไปฝึกงานเนี่ยควรจะไปฝึกงานที่ที่มีชื่อเสียงหน่อยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดผมไปฝึกงานที่ Goldman Sachs มาก่อนนะโห ผมกับผมมาสมัครงาน credibility เราจะจะดีขึ้นเยอะนะครับ มันจะเข้าทำงานง่ายขึ้นเยอะ เห็นเนาะนี่สำหรับคนอยากหางานทำนะฮะถ้าไม่อยากหางานทำข้อนี้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากหางานทำหลังเรียนจบไปฝึกงานนะไม่ว่าเราจะอยู่ปีหนึ่งอยู่มัธยมอยู่ไหนไปฝึกงานนะครับ มี ซี วี ที่มี work experience เยอะๆยิ่งดีนะครับ ไปฝึกงานให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ทุกปิดเทอมนะครับ ปิดเทอมใหญ่ ปิดเทอมเล็กนะครับ ไปฝึกงานนะ เกรดไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรพวกมึงนะครับ ฝึกงานนี่แหละจะทำให้พวกมึงได้งานทำโอเคสอง การที่จะเริ่มทำงานแล้วนะครับ การที่เราเริ่มทำงานไปแล้วนะครับ อย่างที่ผมอย่างเงี้ยมาเริ่มทำงานถูกไหมผมเริ่มทำงานที่ ไอ บี เอ็ม นะครับ เวลาว่างหายากนะครับ เวลาว่างเสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นเวลาว่างครับหลายคนอาจจะบอกว่าโอ้โหทำงานเนี่ยเวลาว่างหาง่ายนะเรียนเนี่ยเวลาว่างหายากเพราะเราต้องติวหนังสืออ่านหนังสือนู่นนี่นั่น ไม่จริงนะครับผมทำงานเนี่ยมันเหนื่อยนะครับทุกคนไปออฟฟิศเช้าเย็นกลับบ้านเช้าเย็นกลับบ้านนะมันเหนื่อยมากๆนะครับ แล้วผมบอกเลยว่ามันเหนื่อยกว่าการเรียนนะทุกคนแล้วชีวิตพวกมึงจะกลายเป็นแบบโอ้โหซอมบี้อ่ะอ่ะพูดตรงๆเลยซอมบี้นะครับ และผมจะจะบอกว่า เพราะฉะนั้นเวลาว่างตอนเรียนนะครับ ให้ทำในสิ่งที่เราชอบนะอย่างผมเนี่ยผมชอบสอนนะผมทำติวเตอร์ ผมทำ YouTube ถูกไหมครับทุกคน เพราะฉะนั้นพวกมึงเนี่ยหาในสิ่งที่เราชอบ อยากทำ side hustle หลายคนตอนนี้เป็นเทรนด์มาอยากทำแบบธุรกิจของตัวเองเป็น side hustle เล็กๆ ดูก่อนเป็นยังไง อยากจะเรียนจบก่อนบางคนจะบอกว่าอยากจะเรียนจบก่อนแล้วค่อยทำถึงจะมีเวลาว่างตอนนี้กูต้องเรียนหนังสือ ไม่จริงนะพวกมึงต้องเริ่มตั้งแต่ตอนเรียนนะถ้าไม่เริ่มตอนเรียนตอนทำงานไม่มีทางเลย อาจจะมีทางแต่พวกมึงต้องขยันต้องอดทนต้องเหี้ยๆเลยนะถ้าพวกมึงเริ่มตอนเรียนไม่ได้ ตอนทำงานอย่าหวังว่าจะได้เริ่มเห็นนะครับ side hustle คือธุรกิจเล็กๆ เช่นผมทำติวเตอร์นะอยากจะขายของออนไลน์เนี่ยพวกมึงต้องเริ่มเลยถ้าพวกมึงเรียนเรียนอยู่นะ เป็นเวลาที่เราว่างสุดแล้วนะครับ เริ่มไปเลย อย่ารอจนกระทั่งพวกมึงเรียนจบหางานทำแล้วค่อยเริ่ม พวกมึงไม่มีทางได้เริ่มแน่นอน โอเคนะ โอเค อย่างที่สามนะครับ คือ skill ที่สำคัญ อ่ะ แน่นอน skill ที่สำคัญคือ hard skill ถูกไหมครับ hard skill คืออ่าทำ Excel ทำ PowerPoint skill ตัดต่อแล้วแล้วแต่ว่าสายงานคืออะไร ถ้าเขียนโค้ดก็จะเป็น Python อะไรพวกนี้ อ่ะ อันนี้คือสำคัญ แต่ว่านี่เป็น skill ที่พวกมึงจะต้องได้เรียนอยู่แล้วในห้องเรียน ถูกไหมครับ แต่สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่ง skill ที่ทุกคนเนี่ยจะชอบละเลยมากๆนะคือ skill การพูดนะครับ skill การพูดนี่สำคัญนะเว้ย ตอนแรกผมไม่รู้ว่าสำคัญเลยนะผมทำ YouTube เล่นๆ ผมไม่คิดว่าผมจะพัฒนา skill การพูดตัวเองนะแต่กลายเป็นมาโห พอเราเริ่มเริ่มทำงานจริงๆแล้ว skill การพูดแม่งสำคัญสุดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการคุยที่ทำงานหรือว่าการสื่อสารให้รู้เรื่องเนี่ยแม่งเป็น key idea นะครับในการสมัครงานในการเข้าทำงานในการในการทำงานอะโอเคไหมทุกคนเพราะนั้นถ้าเกิดว่าพวกมึงเนี่ยพูดไม่เก่งอยู่ตอนนี้นะครับ พยายามฝึกพูดนะครับพยายามออกไปเจอคนนะอยู่มหาลัยออกไปโซเชียลบ้างนะครับอย่าเก็บตัวดูแต่ YouTube กูอย่างเดียวนะดู YouTube กูดูว่าเป็นพระคุณมากๆนะครับแต่ก็ออกไปเจอคนออกได้คุยกับคนบ้างนะครับโอเคแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากทำ YouTube ก็ดีนะมันก็เป็นพัฒนาผมก็ทำ YouTube ผมก็เลยพัฒนาการพูดนะครับ ให้เก่งขึ้นโอเค สี่นะครับ คือสุดท้ายเนี่ย อยากจะบอกว่า ผมถามมาหลายคนแล้ว นี่ผมผมด้วยรวมถึงตัวผมด้วย แล้วผมก็ถามเพื่อนๆ พ่อๆ แม่ๆ ถามแบบเพื่อนเพื่อนๆทั้งน้องๆ พี่ๆ นะครับ ว่าตอนเรียนกับความทำงานตอนไหนมีความสุขมากกว่ากัน นะครับ สรุปก็คือ ตอนเรียนนะครับ ไม่มีใครตอบว่าตอนทำงานเลยนะครับผมตอนเรียน เนาะสำหรับผมแล้วมันคือตอนเรียนแน่นอนนะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าพวกมึงเรียนอยู่ แล้วยังไม่มีความสุขนะครับ ตอน high school เนี่ยผมรู้สึกมันสนุกมากๆนะเราได้ไป แบบอะไรวะภาคสนามใช่ไหมทุกคนอยู่ในห้องนะครับ เวลา มีผู้หญิงที่ชอบก็แอบไปมองหน่อยว่าเออเออ มันให้ความรู้สึกอยู่กับเพื่อนนะครับ ให้ความรู้สึกสนุกสนานนะครับ มหาลัยก็คือชีวิตโคตร happy นะครับอยากไปไหนก็ได้นะครับ แล้วก็มีเพื่อนกลุ่มของเรานะครับ ว่างทุกคนว่างนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่เรียนมัธยมหรือมหาลัยอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วรู้สึกไม่มีความสุขนะ จำเอาไว้เลยว่าตอนนี้คือชีวิตที่พวกมึงจะมีความสุขมากที่สุดแล้ว โอเค เพราะฉะนั้นใช้เวลาให้มีคุณภาพ ใช้เวลากับเพื่อนให้มีคุณค่านะครับ ใช้ชีวิตให้สนุกนะ แล้วก็อย่าไปเครียดกับชีวิตนะครับ enjoy moment นั้นให้ดีๆ เพราะพวกมึงจะไม่มีอีกแล้วหลังเรียนจบ โอเคนะ โอเค เพราะฉะนั้นโหวันนี้มาซะซึ้งเลย โอเค ขอบคุณครับทุกคน ขอบคุณที่ subscribe กันนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ ถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าคลิปนี้ดี ก็อย่าลืมกดไปให้พวกเพื่อนๆ พ่อๆ แม่ๆ น้องๆ หรือว่าลูก พวกคุณเนี่ยได้ดูด้วยเห็นไหมแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากเรียน IELTS เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น add line ทักมาเลยนะครับ อยู่ใน description เนาะอย่าลืมกด subscribe นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้า bye bye.